วันนี้เป็นวันปีใหม่ เฮามาอวยไสให้สุขสำราญ สร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ สร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบ ขออย่าได้พบพานอีกต่อไป สิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ จงลืมไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ เฮาขออวยไสให้ทุกท่านโชคดี เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ย อย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้ฤกษ์งามยามดี วันนี้ฤกษ์งามยามดี เฮามาสามัคคี เฮามาสวัสดี สบายดีปีใหม่ <laughs> กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีปีใหม่ เอฟซีทุกๆ ท่านเลยค่ะ บอกว่าให้อันสบายดีปีใหม่ แต่ก็คือบ่สำบายค่ะ มันเป็นจังไดคะ ปีใหม่ปีนี้คือทรงลงเซ็งเลงอยู่แต่คะ คือแบบ มันเป็นคือโซบ่เข่งนี่ล่ะ เถียงนาน้อยนี่แหละ
นี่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 
เฮ็ดหยัง สิไปเล่นน้ำอยู่ไส สิไปเล่นน้ำอยู่ไสคะพี่น้อง คือบ่มีอารมณ์ร่วมนะคะ ตื่นมาก็ปวดขาปวดแขน
เอาขนมอยู่ที่ไหน บ่ได้ มันสิไปประสา
อ๋อ ไปแต่ป่องผีบ่ทองคนบ่เที่ยว สงกรานต์ปีนี้ทำไมมันเงียบเหงาเต่าตุ่นเยี่ยงนี้ล่ะพี่น้อง
มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้นั่น
ไม่รู้จะไปทางใด ไปทางใดก็ฮ้อนก็ฮน
มึงสิมาบรรณคำ
อ้างทางใจ
บ่ได้ว่าได้มาลาดกับบรรณคำโล
ไปห่อขนมเฮ็ดอีหยัง ห่อขนมบุญบ้านนางนะ อ๋อ
ห่อขนมบุญบ้านมึงนะบ่
อ๋อ เพราะว่ามื้ออื่นบุญบ้านนางค่ะ ห่อโลด ห่อโลด ที่ทาไปกินดอก
ห่อโลด กูสิทาไปกินอย่างเดียว
อ้างทางใจ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็อยากย้อนแบบไปคือสมัยตะกี้ได้เล่นสงกรานต์ม่วนม่วน แต่มาเท่าทุกวันนี้หรอคะ สงกรานต์ก็โอ้ยเซเวค่ะ แทบจะบ่อยากเล่นน้ำเล่นน้ำเลยค่ะ
สงกรานต์ก็คือเก่า บ่สงกรานต์ก็คือเก่า
มันเป็นอีหยังที่เบื่อจังเลยค่ะ
บ่รู้จักว่ามึงเฒ่าบ่อีนี่
เหรอ
เออ
เอาแก่เหรอ
ไว้ท้องเข่าเขายังว่า
สมัยตะกี้นะพี่น้องเอ้ย อันขี่รถอันไถรถอีแต๊กเต็มรถไปเลย โอ้ยยืนไปนะคะ
ม่วนแท้ๆบ่
แหลบกันยืนไปนะคะ ม่วนแท้ๆ ไปกงพะดังค่ะ ปีใดกับปีนั้น
เอาก็พูดตั้งจะรถออกไปค่ะ
เล่นน้ำกันคือจังว่าม่วนม่วน
แดดบ่ได้ว่าแดด
บัดซุมื้อนี่ก็โอ้ยเนาะ คือว่าบ่ทันเฒ่าปานใดนะเนาะ
แดดสิตายกับเสื้อกางเกงขาสั้นพู้นน่ะ
<laughs> จำความได้ตอนนั้น ปีเขาเจ้าอันเล่นสงเปิดทำอีทว่าซั่นประมาณ
เปิดใหม่ๆบ่
4-5 ปีนี่แหละ
เออ
ขี่รถไถอันบ่มีเฮือนนั่น อันหลอนๆไปนำซุมพ่อใหญ่กิโลนั่น
เออ
คือว่าไกลไกลกงพะดังก็ได้
ตะกี้เนาะ
แถวบ้านเฮานี่ แถวบ้านเจซีนี่
สวัสดีป้าลุงนะแม่
เปิดไอ้เริ่มมัน
เว้าดังๆสวัสดีค่ะป้าลุง
เริ่มจัดงานนั่น จัดงานไอ้ประเพณีสงกรานต์นี่ได้ประมาณ 30 กว่าปีหน่อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็บ่ได้เห็นจัดเนาะแถวบ้านเฮา
บ่จัดบ่
จัดปีแรกนี่เจซีจำได้อยู่ประมาณที่
ตั้ง
5 ปี 6 ปีนี่แหละบ่ทันได้เข้าโรงเรียนซ้ำ 5 ปี 6 ปียังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนนะคะตะกี้
แต่ เขาจะมีโครงการอันนั้นเด้
ตั้งแต่แม่บ่ทันเสียพุ่นล่ะค่ะ ได้ไปเทื่อหนึ่งค่ะ ตอนเพิ่นจัดครั้งแรกนะ
ยังน้อยอยู่นะ
4-5 ปีค่ะ เพิ่นจัดตอนแรกๆ
แต่
แต่ว่าประเพณีสงกรานต์ทางฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นน่าสิจัดก่อนเฮาบ่ฮู้จั่งใดบ่ฮู้
ง่ายเลยได้
แต่ว่าทางบ้านเฮากับในเมืองก็อาจสิจัดแล้ว
บ่
แต่ว่าแถวอันเขตบ้านเจซีนี่ เมืองเจซีนี่จัดมาประมาณ 31 32 ปีได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
จัดมันก็เกินประเพณีสงกรานต์น่ะก็มีตลอดแหละแต่ว่าบ่ได้จัดเป็นที่ท่องเที่ยวเด้อันเฮามันมีที่ท่องเที่ยวในอันกงพะนังนั่น
เพราะว่า แม่นหม้องเขาเจ้าจัดเป็นสัต
เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยว ก็เลยมาจัด
บ่สมัยตะกี้ก็คือสิแบบเล่นน้ำกันแถวอันนี้ซื่อๆนะ
ใช่ปะ ผู้บ่าวผู้สาวก็ไปหาฮดกันแถวบ้านเฮ้ย
แต่ว่าเขาเจ้า จัดใหญ่ๆน่ะได้ประมาณ 30 กว่าปีหน่อยๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ นี่ อันตะกี้นั่นเด้อสิเล่าให้ฟัง สงกรานต์กับเมื่อทรงพระใดยามมื้อแลงน่ะคู่มื้อใดเมื่อทรงพระไปเก็บดอกไม้มาบูชาอันพระยามมื้อแลงนั่นก็หดน้ำกันโอ้ยม่วนคือหยังนี่
แต่ตอนนี้ล่ะมันหายไปไหนล่ะคะ
มันบ่มีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มมีโควิดเข้ามานี่ค่ะเล่นสงกรานต์ก็เป็นอันบ่ม่วนเลยค่ะ มาแล้วมาแจ่มค่ะหรือว่า
เอาพระลงไปทรงแล้วเพิ่นก็ปาไว้หั่นเด้ล่ะก็
คันสิว่ามาว่านางเฒ่านางก็บ่ได้เฒ่าปานใดนะน่ะยังพอใส่ได้อยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
แม่เนี่ยวีดมันตกไปซะอีกอันหนึงน่ะ
มื้อนี้ว่าสิพากันไปบนบรรณคำพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาแดดมาฮ้อนมาอ้าวก็มาขี้คร้านแต่ได้
มันแดดยังเอาอยู่กะ
ขี้คร้านเฮาจากตีงโตไปสิได้เว้าอีหลีก็ได้
มันจะเฮ็ดอิหยังเนาะเฮ้ยมันฮ้อนมันอ้าวเฮ็ดหยังก็ได้
มื้อนี้ก็วันที่ 10นะคะ ขนาดอันเมื่อคืนนี่โทรคุยกับพี่คิวกันยังว่าโอ้ย 30-40 องศาโพดว่าฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อนโหนอีหลีอีหลอ
คือจะว่าอยู่ดีๆไฟประดับปึ๊บ
ดับหน่อยหนึ่ง
โอ้ ย
ดับนิดเดียวค่ะฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องค่ะจักจั่นเหี่ยวใส่สายไฟกับ
เขาต่อไฟหมดแล้ว
ดับค่ะ มันสิต่อไฟต่อฟืนหยังมันดับมันก็ดับของมันนั่นล่ะ มันมัดมันยังมืดยังในหนึ่งมันก็ดับค่ะ ไฟบ้านเฮาน่ะมันก็ส่ำนี่แหละค่ะ
สระผมบ่ทันแห้งนะคะ เดี๋ยว
นี่คือเป็นแนวนี้บ่คะ สงกรานต์ปีนี้บ่ได้กลับ พร้อมรถผ้าป่า มีผู้ใดนะคะ กลับบ้านกลับช่องนะคะ สงกรานต์ หรือว่ากลับบ้านบ่ได้
เหรอ
ย้อนอ้ายหาเงินบ่ทัน
เฮาก็สิมาซ้อมร้องเพลงกันอยู่นี่ล่ะสองคน
ฮอดมื้อนัดกัน สองเฮาคงบ่พ้อหน้า สงกรานต์ปีนี้บ่ได้กลับ พร้อมรถผ้าป่า เพราะว่าบ่มีเงิน หาเงินบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ได้กลับ
เสื้อผ้ากะโตเก่า
ๆ เศร้าเนี่ยนะ กูยังอิ่มอยู่ น่ากะหอบลำโพงตะอื้อตะแอะลงมาเถียงนาอีกแล้วค่ะ เอาเงินให้หลานแล้วบ่คะ
ให้แล้ว 100
เอา 100 ที่ไหน 200
ก็เหลืออีก 100 หนึ่ง
เนี่ย แล้วเก็บไว้ทำไม 100
ให้นางก็ซื้อเบิดเลยเด้
ให้นางเอาไปให้แม่เก็บไว้ให้เลย
แม่นบ่ มื้อน่ะให้ไป มื้อหนึ่ง 50 บาท
ทวงโลดเด้อหลิง ทวงโลด ยังอีก 100 หนึ่ง เอาไปให้แม่เก็บไว้ให้เลย ไม่ต้องให้น้าเจี๊ยบเก็บไว้ เดี๋ยวมันจะหมด
บ่เบิดเนาะจริงเนาะ
หมด
บ่เบิด
ค่ะ
นางอยากได้นั่น นางปวดจ้าๆ อยู่นี่นะ
ก็ต้องไว้ใจนางให้มันมากไปเด้อ น่า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเธอจะหมดนะคะ หลิงหลิง ไม่ต้องไปไว้ใจนางแก่ให้มากนักนะคะ ไม่ต้องเชื่อนางให้มากค่ะ
เบิดเนาะลิงเนาะ
เอาไปให้ไว้ให้แม่เก็บไว้ให้เลย
มันไม่ได้ออก
เดี๋ยวนางก็เอาไปนั่นผู้บ่าวหมดนะคะ
ก็ไปเลี้ยง ก็ไปเลี้ยง สิเป็นหยังนั่นนี่เนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ จะเชื่อป้าศรีหรือจะเชื่อน้าเจี๊ยบ <laughs> เอาสิ
อะสิ
ไปถามแม่เธอได้เลยนะ ว่าจะเชื่อ ให้เชื่อป้าศรีหรือให้เชื่อน้าเจี๊ยบนะคะ
เชื่อไผ
ไปถามแม่ ไปถามแม่ดู
บ่จัก บ่จัก
ให้ไปถามแม่ดูว่าให้เชื่อใคร ระหว่างป้าศรีกับน้าเจี๊ยบ
เชื่อน้าเจี๊ยบเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ เชื่อเลยค่ะ เชื่อน้าเจี๊ยบมากๆ ค่ะ น้าเจี๊ยบเธอไว้ใจได้นะ <laughs> ผมยาวหลากขนอง เบิ่งทางหลังคือป้า เบิ่งทางหน้าคือลุง นั่นคือไผคะ
ฮะ
นั่นก็คือป้าเจี๊ยบค่ะ เบิ่งข้างหลังคือป้า เบิ่งข้างหน้าคือลุง ผมยาหน้าปู่
เอ้ย
<laughs> เออ ผมกับยาหน้ากับยาอยู่ค่ะ ยาเฒ่าค่ะ ย่ากับย่าค่ะ แต่ว่าเป็นย่าเฒ่านะคะ ย่าทวด สระละบ่เนาะ
สระแล้วมันบ่ทันแห้งอยู่นั่นนะ
ผู้ห่างทางใจน้ำหัวงอกนี่เด้พี่น้องเอ้ย เต็มหัวแล้วค่ะ ของนางสีนี่งอกกว่าของนางเฒ่านะ โอ้ย บ่อยากว่าพรรณนาค่ะ ผมนี่ก็สระอยู่คู่มื้อ หน้าม้านี่ก็แย่ตาแล้วค่ะ ว่าสิปล่อยให้มันยาวค่ะ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็ว่า เฮ็ดหน้าม้าบ่คือ
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปเงอรักมันยัง
นางก็สิต้องสิเอากิ๊บเหรอคะ มานี่ไปซ้ำนี่เหรอ เอาจังซี่เหรอคะ หัวล้านแย่ค่ะ
เออ ต้องให้ปัดเอาขางนั่นแหละ
เส้นผมถอยให้ไกล หน้าผากอ้ายลายขึ้นสู่มือ ใบหน้าถูกฝูงกาขี้ดื้อ เอาเท้ามาวาง ยิ้มกว้างบ่ได้
เอฟซีก็ว่าอัน ได้หนังอันจานให้เบิ่งแน่
โอ๊ย
โอ้ย มันยังฮอด
มันฮ้อน โอ้ย บ่มีอารมณ์ร่วมค่ะ พู้นละ ดำไฮ่ดำนา ไถไฮ่ไถนาพู้นละค่ะ กล้องเขาใหญ่
ตอนนี้
แม่ขาพู้นละค่ะ มันจะสิเล่นให้เบิ่งอยู่ <laughs> บ่แม่นกล้องเขาน้อยนะคะ กินบ่อิ่ม กล้องเขาใหญ่ๆโลด
กล้องเขาใหญ่ขาแม่
แม่ขา
เออ เป็นก็ใหญ่แม่ขา
มันแดด สิเฮ็ดหยังกับช่วงนี้นะคะพี่น้องเอ้ย มันเป็นช่วงอหยังที่เบื่อที่สุดนั่นแหละค่ะ เบื่อค่ะ ออกมาเว้าอยู่นี่แหละค่ะ เบื่อก็เบื่อ ออกมาเว้าอยู่นี่แหละค่ะ
ไปช่วงกูสิได้เอาคืนมึงกับบัดนี้แหละเนาะ
อะไร
ก็เขาใหญ่
ไม่นะ ไม่นะ
อ้าว ช่วงเก่าคืนกูละแก
ฉันไม่มีวันให้เธอเอาคืน
อุ้ย รอบมือน่ะมันเดิน เดินเธอเดินนำนะสติเธอ
เออ มึงคิดหาเอาแล้วกัน กูก็สิคิดหาที่หลบหลีกของกูก็แล้วกัน สิเอา
ซ้อมบทกันเด้อค่ะ
สิเอาคืนแบบใด ฮะ เธอมีวิธีเอาคืนเหรอ
มีนตัวน่ะ ก็เขาน้อยขา
โอ๊ย
กูก็ย่านลูกขา กูก็ขาหัวมันก่อนแต่ว่า
พี่น้องเอ้ย สิไปทางไหนจังสิมีผู้บ่าวมาหดน้ำนี่คะ บ่ สิใส่ชุดใดคะ ผู้บ่าวจังสิหดน้ำ
เอาผู้บ่าวน้องคายมึงได้สัตว์
ใส่บิกินี่ค่ะ เนี่ย ใส่แต่บิกินี่ข้างในนี่ค่ะ จังหวะนั้นเขาหดดีค่ะ
เขาเลิศหรือว่าวันที่ 10 นะ
เขาบ่ทันเล่นดอก ส่วนคันเล่นก็มีแต่เด็กน้อย เอาอย่าล้มนะคะ อย่าล้มนะคะ แต่เก่านะพี่น้องเอ้ย ประเทศลาวเนี่ย วันที่ 9 ที่ 10 เขาก็เล่นกันแตกบึ้มบึ้มเลยค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอิหยังกันคะ จังบ่อยากเล่นน้ำ อยากสาดนงสาดน้ำกัน มันฮ้อนตัวแฮงกะเล่น บ่ได้ผุนง่ายกุ้มทีบอยู่
ว่านั่นเป็นไข่เด้อ ที่นี่เด้ง่ายกิน
โอ้โห
โอ้ย
ง่ายงอง
เบียดตอนนั้น
บ่แม่นตั๊กแตนชลดาค่ะ เอาอีนี่บ่จักตั๊กแตนชลดา ก็ง่ายงองหั่นดิ
โอ้
โอ้ จ้างะจ้าอะไร โอ้ย แดดอันนี้สุกขี้คร้านเลย บ้านนาคำนี่ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีบุญบ้านนาคำ มื้ออื่นก็บุญบ้านนางอำมาลาค่ะ
เขาว่ามีหมอลำเรื่อง
แล้วก็มื้ออื่นนี่ผูกงานผูกแขนของเจสีในบ้านนี่สองงานค่ะ โอ้ย
เฮ้ยนี่เขาว่ามีหมอลำเต็มเลย
เหรอ
ไปหา
หมอล
หมอลำนำแรงเนาะ
เบิ่งหมอลำเรื่องเหรอ ขนาดนั้นเฮาถามเมื่อเบิ่งหมอลำผู้เป็นหยัง เพราะว่าเฮา
แต่เขาเก็บค่าหมอลำที่เขาประกาศปึ้ง
แม่นบอก โอ้ย มีหมอลำเรื่องนะคะ พี่น้องค่ะ ยังตกลงกันไม่ได้อยู่ค่ะ ว่าจะไปไหนกันวันนี้
มันฮ้อน บ่เป็นหยังดอก ออกไปกะ
ก็ให้ยามมาลามันมาพู้นแหละ เฮาก็จังไป คันไปก็ได้
ฟ้าวไปหยังเฮ้ย
เฮาก็อยู่เบิ่งหมอลำเลยนะคะ พี่น้องคะ มาแล้วไปเบิ่งหมอลำนำกันก็แล้วกันนะคะ
ช่วงนี้เฮาก็มา
ขณะตอนนี้เหรอ
ก็มานั่นกันอยู่นี่แหละ
เฮาหอนอยู่เถียงนานี่แหละ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อย่าไปไสมาไสมันก็ฮ้อนก็ฮ้นนี่ค่ะ สิได้ถอดออกเลยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะ สิเอาใช้แต่แบบนี้ล่ะค่ะ คันใช้แบบชุดนี้ไปนี่ ฉันหีเปียกแน่นอนค่ะ <laughs> ใส่ก็มาหดน้ำแล้วก็มาปาแป้งฉันเนาะ แล้วก็ลวง <laughs> คิดแล้วก็มีความสุข ใส่ชุดนี้แหละ ถอดออกเลย อะไร ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปติดตามคลิปหน้านะคะ
สวัสดี
สบายดีปีใหม่เด้อ เบิดสุขุสุคน